งานปรับปรุงภูมิทัศน์เป็นอีกหนึ่งงานที่ต้องให้ความสำคัญทั้งทางด้านความสวยงาม และความมั่นคงแข็งแรง เรามาดูการก่อสร้างลานกิจกรรมการผจญภัยกลางแจ้ง ซึ่งในบริเวณนี้มีทั้งการก่อสร้างคันดินใหม่ที่ต้องยกสูงขึ้นมา การปลูกพืชคลุมดิน รวมถึงต้นไม้ใหญ่เพื่อให้เกิดความร่มรื่น จุดเด่นของ Geocell คือการสร้างชั้นผิวหน้าดินใหม่ โดยมีช่องเซลล์เป็นตัวช่วยจำกัดการเคลื่อนตัวของดิน และมีการเลือกใช้ Non-woven Geotextile มาปูรองใต้ Geocell เพื่อเป็นวัสดุกรองป้องกันไม่ให้มวลดินของคันดินใหม่เคลื่อนตัวออกมาได้ง่าย แต่ยังคงความสามารถในการระบายน้ำที่สูง และเมื่อปลูกพืชคลุมดินใหม่แล้ว รากของพืชก็สามารถที่จะแทงทะลุลงไปยังชั้นดินเดิมด้านล่างได้ด้วย หลังจากที่เราเริ่มปรับคันดินเรียบร้อยแล้ว ก็ปู Non-woven Geotextile ลงไปก่อนแล้วปู Geocell ลงบน Non-woven Geotextile แล้วจึงเติมดินปลูกพืชครับความสำคัญในการติดตั้งคือการเลือกใช้ทีมงานที่มีประสบการณ์ และการเลือกใช้วัสดุยึดติดกับคันดินที่มีเสถียรภาพแข็งแรงเพียงพอ